สวัสดีครับ วันนี้อาร์มมีรถบ้านอีกหนึ่งรุ่นนะครับ มานำเสนอนะครับ เป็นเจ้า Honda นะครับ Honda Civic Dimension โฉมหน้าเหยี่ยวนะครับ เดี๋ยวอาร์มพาไปดูเลยครับ เดี๋ยวอาร์มพาชมนะครับ ภายในห้องเครื่องเลยครับ เครื่องแห้งๆเลยครับ รถคันนี้ได้เป็นเครื่อง V-tec นะครับ บอดี้สวยๆครับ รถคันหน้าเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่นะครับ เครื่องเดินนิ่งนะครับ รอบเดินเบาครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีครับ รถพร้อมใช้งานเลยครับ ล้อแม็กขอบสิบห้าครับ แม็กสวยๆ ยางพร้อมใช้งานเลยครับ ครับ เดี๋ยวอาร์มพามาชมภายในรถครับ ภายในจะได้เป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับ เบาะหนังสวยงามครับ ไม่มีขาดเลยครับ ระบบระบบเกียร์ออโต้นะครับ กระจกข้างจะปรับไฟฟ้านะครับ พับไฟฟ้าครับ เรือนไมล์ตัวนี้จะเป็นแบบเรือนแสงนะครับ สวยงามมากๆครับ ภายในนะครับ เบาะหนังสะอาดไม่มีขาดเลยครับ สภาพสวยงามมากๆครับภายในครับ เดี๋ยวอาร์มพามาชมด้านท้ายเลยครับ ด้านนี้นะครับ ไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ไฟท้ายโดนัทนะครับ อยู่ภายในครับ กว้างมากครับ เก็บสัมภาระได้เยอะมากๆครับ ตัวนี้กว้างมากเลย บอดี้ตัวถังเดิมๆครับ เดิมๆนะครับ ไม่มีโดนหนักแน่นอนครับ รถคันนี้ครับ สวยๆเลยครับ พร้อมใช้งานครับครับ อาร์มขอฝากติดตามครั้งต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ